ทางไหนอย่าเพิ่งดูก่อนทางไหน
นี่ฮะเห็นผมปะล่ะ
เห็น
เห็นผมคือจบ
เดี๋ยวโคกเป็นไงอย่าทะลึ่งกันนะเอกกบฟิน
ไม่ตีเลยนั่งเล่น
ต่อท้ายอีกตัวนะ
สาม
ของหัว
ไปตอนเช้าห้า
โอ้ยโอเคกาชนะกูแน่เลยหันมาต่อให้หน่อยว่า กูได้อยู่3ตัว โอ้
ห้า
ตอนบ่ายได้กี่ตัว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย สมตุ๋ยไหวเลย
นอนอย่างเดียวนอนเดียวเลย
โอ้ตายแล้ว เอาผมธรรมดาผู้แพ้ต้องโดนลงโทษนะครับผม
ดีเตรียมของมาเตรียมเกงมาเลย
จำไว้ที่หลังอย่าทะลึ่งกันนะ
เตรียมส่งถุยแน่เลย
ไอ้สัส อย่าทะลึ่งกันนะเขาที่หลังอ่ะโอ้ แหมทำท่าเห็นตัวเองได้เยอะหน่อยไก่เห็นบ่าย บ่ายปลาไม่แดกแน่เลยเล่นกูเลย โอ้ย หน้าจอดับตั้งแต่
ต้องแต่
เอาดิ
เน่าดีเพื่อน
เฮ้ยไม่ต้องไม่เน่าหรอก โอ้น้ำใสเนี่ยดูดิ
หวยก็แดกไอ้ที่
โอ้ยเคน้ำใสเห็นพื้นขนาดนี้ลองเน่าว่ะ โอ้ หวานเจี๊ยบ
หวยก็แดกตกปลาก็แพ้
เนี่ยอาบน้ำล้างซวย
ชีวิต
เชื่อผมดิ
ถ้าผมโหลดไปเอกอิจฉาผมเลย
ทำไมอ่ะขี้เหรอ
นี่
ดูให้ดีมีตอไม่มีหรอกน้ำใส ระวังปูน แต่ฉันแองกระโดดให้เลยปูนรูปหล่อ <laughs> เอา
ดูนะ
เอาดิเอาดิถ่ายอยู่
เดี๋ยวมายืนถ่ายวันนี้เลยท่าสวยโอ้ ตัดต่อหมดแล้ว
ไว้ต่อ โอ้ยเหี้ย อะไรลอยขึ้นมาเนี่ย
น้ำใส
แม่งเหมือนนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา
โอ้น้ำใส
แม่งดำอื้อเลยจัด โอ้ยโกกเลยเป็นไงอ่ะบอกแล้วที่หลังจะรู้จะรู้กันนะ
โอ้ครึ่งแข้งอ่ะ
โกนอะ โหดาแตะปุ่มข้างนี่เหรอฮู้
ฮะ
แตะปุ่มข้างนี่เหรอ
ใช่ใช่ปุ่มบนนะ
บอกแล้วที่หลังจะรู้กันนะ
เย็นไหวอิจฉาดิ
ไอ้ช้าธรรมดา
อิจฉาเลย โคตรเย็นเลย
ธรรมดาอยู่แล้วผมรู้อยู่ว่าสดชื่น เที่ยวหน้าเดี๋ยวจัดให้อีก